สวัสดีครับผมนะครับ มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องบอย บุญเขื่องพ่อน้องปั้นนะครับ วันนี้ก็สิเฮ็ดเมนูอาหารเช้าให้ลูกก่อนไปโรงเรียนนะครับ ก็คือเมนูไข่พะโล้นะครับ
Wow.
ส่วนประกอบนะครับมีหยังแหน่ครับ ก็เป็นผงพะโล้นะครับ แล้วก็ไข่เจ็ดหน่วยนะครับ เฮ็ดกินง่ายๆนะครับ สบายนะครับ บ่ต้องยุ่งยากอิหยังนะครับ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดให้น้องปั้นนะครับ ไปโรงเรียนนะครับ กินข้าวไปโรงเรียนแล้วก็สิห่อข้าวเจ้าของพร้อมนะครับ ไปชมกันเลยครับ ว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่เรานำผงมาใช่ไหมครับ น้ำฟดบัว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 นะครับ ปิดผงนะครับ ส่วนน้ำ 1 ลิตร กับผงพะโล้หนึ่งซองนะครับ ซื้อได้ตามร้านค้าหรือว่าเซเว่นครับ ซองละ 17 บาทนะครับ ง่ายๆ เราเทลงไปเลยครับ เทลงไปเลย เพิ่มไฟนะครับ หลังจากนั้นนะครับ น้ำฟดบัวบัวที่เราเตรียมผงพะโล้ลงไปแล้ว เราก็สิใส่ไข่ลงไปครับ ใส่ไข่ลงไปเลยครับ ดูระดับไฟนะครับ ให้มันพอดีนะครับ บ่ต้องแฮงหลาย โอเคครับผมนะครับ เคล็ดลับง่ายๆกับการเฮ็ดพะโล้ไข่นะครับ ไข่ต้มนะครับ ต้มไข่ก่อนนะครับ ห้ามเอาไข่ดิบเด้อ ต้มไข่ก่อนนะจ๊ะ ไม่ใช่ทุบไข่ดิบใส่นะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยครับ ในเมนูครัวบุญเขื่อง นี่ครับ ผงนัวหรือว่าผงชูรสครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่เลยก็บ่แซ่บนะครับ ผมสิเติมความนัวให้ลูกชายนะครับ สักครึ่งช้อน นิดนึง อีกนิดนึง นิดนึง อ่ะ ใส่ไปเลย อ่ะ เทหมดนี่ไหม โอ้ ไม่ได้นะครับ มันสินัวโพดนะครับ โอเคครับ ใส่ลงไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ปิดฝาหม้อนะครับ รอความอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายช่วงที่ว่าเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับ หน้าตามันสิเป็นจั่งใด อันนี้ก็คือเคล็ดลับง่ายๆในการทำไข่พะโล้นะครับ ขั้นตอนบ่ยาก บ่ยุ่งยากนะครับ อาหารเช้าของลูกชายก่อนไปโรงเรียนครับ หลังจากที่ผมต้มไข่เข้าเครื่องแล้วนะครับ สุดท้ายก็สิเอาใส่หอมผักชีโรยหน้า เพื่อให้มีรสชาติที่หอม นุ่มนวล แซ่บนะครับ วันนี้ช่องบอย บุญเขื่องพ่อน้องปั้น ขอบคุณผู้ติดตามรับชม ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะจ๊ะนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าจะทำเมนูอะไรนะครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เตรียมกับข้าวให้ลูกไปโรงเรียนครับ วันนี้ต้องกล่าวว่า สวัสดีครับ
DJ Christian Naive Remix.